ครับท่านผู้ว่าครับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดอุบลตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสถานการณ์ขณะนี้ ผมแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกที่ก่อนที่พายุโนรูเข้ามานะครับ
ครับ
เราก็มีสถานการณ์ที่สืบเนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทย แล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมเข้ามานะครับก็ทำให้มีฝนตก อย่างต่อเนื่องมา 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นผลให้ปริมาณน้ำซึ่งแม่น้ำมูลซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีลุ่มน้ำที่ครอบคลุมหลายจังหวัดนะครับพื้นที่รับน้ำค่อนข้างมาก ทำให้ในช่วงแรกเนี่ยมีปริมาณน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำมูลเนี่ย ทำให้ระดับของแม่น้ำมูลสูงขึ้นนะครับจนเกือบล้นตลิ่งแล้วก็เข้าท่วม ในพื้นที่ชุมชนลุ่มต่ำแล้วก็ชุมชนที่อยู่ริมน้ำทั้งอำเภอเมืองและก็อำเภอวารินชำราบทั้งสองฝั่งของแม่น้ำมูลนะครับ
ครับ
ก็เป็นสถานการณ์ระดับหนึ่งที่เราก็มีการอพยพ คนที่อยู่ในชุมชนแล้วก็ในพื้นที่ที่ลุ่มต่ำดังกล่าวเนี่ยออกมาอยู่ในศูนย์พักพิงอยู่จำนวนหนึ่งแล้วนะครับก่อนหน้าที่โนรูเข้า
ค่ะ
แต่พอโนรูเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็สรุปได้ว่า ขณะนี้เนี่ยก็มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยปริมาณน้ำที่ระดับน้ำของแม่น้ำมูลเนี่ยก็สูงขึ้นจากระดับที่ก่อนโนรูเข้าเนี่ยแม่น้ำมูลสูงขึ้นประมาณ50เซน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
50เซนนี้ก็ทำให้ชุมชนต่างๆก็มีความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็มีการอพยพเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีศูนย์พักพิงที่เราจัดเอาไว้เนี่ยมีทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย45แห่งด้วยกันส่วนใหญ่ก็อยู่ที่อำเภอเมืองกับอำเภอวารินชำราบนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีผู้ที่เข้ามาพักพิงอยู่ในศูนย์เนี่ยประมาณ 1,700 ครัวเรือนนะครับรวมๆ 6,000 คนนะครับ
ค่ะ
ที่กระจายอยู่ใน45ศูนย์พักพิงด้วยกันนะครับนี่คือภาพรวมของผลกระทบครับ
ค่ะนี่คือสถานการณ์น้ำในพื้นที่ทีนี้มันไปส่งผลกระทบกับความเสียหายยังไงบ้างคะเรื่องถนนระบบสาธารณูปโภคไฟอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างคะในพื้นที่
โนรูที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ตามที่ทราบนะครับว่าความเร็วเขาลดลงความเร็วศูนย์กลางลดลงเหลือ55กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
จากการที่เราประเมินไว้ตอนแรกนะครับก็ไม่หนักเท่าที่เราเกรงกังวลกันไว้นะครับ
ค่ะ
ก็สรุปได้ว่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยก็มีผู้อพยพเพิ่มเติมนะครับหลังจากโนรูเข้าเนี่ยประมาณสัก200ครัวเรือน
ค่ะ
ครอบคลุมใน15อำเภอนะครับ
ค่ะ
ถนนชำรุดเล็กน้อยครับ11สายทางด้วยกันก็เป็นถนนเชื่อมหมู่บ้านถนนไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ชำรุดเล็กน้อยแล้วก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้นไม้ล้มขวางทางจราจรเนี่ย73จุดด้วยกัน
โอ้ค่ะ
โดยเป็นกรณีที่ต้นไม้ใหญ่ล้มพาดเสาไฟฟ้าซึ่งเป็นสายแรงสูงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทำให้เสาไฟฟ้าสายแรงสูงเนี่ยล้มไป2ต้นที่อำเภอดอนมดแดงก็ทำให้ในคืนนั้นเนี่ยที่พายุโนรูเข้าเนี่ยก็ไฟดับไป
ค่ะ
2-3 ตำบลเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
รุ่งขึ้นเช้าก็ทางการไฟฟ้าก็ไปแก้ไขแล้วก็ ใช้ปล่อยไฟได้ในช่วงเย็นของวันต่อมานะครับก็
ครับ
แล้วก็พื้นที่เกษตรครับที่ปริมาณน้ำเข้าท่วมขังในพื้นที่เกษตรเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย ท่วมอยู่แล้วเนี่ยประมาณ 80,000 ไร่นะครับ โนรูเข้ามาเนี่ยก็เพิ่มอีกประมาณเกือบ 20,000 ไร่นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะมีความชำรุดเล็กๆน้อยๆเรื่องของฝายเรื่องของ สิ่งที่เป็นสิ่งก่อสร้างเล็กน้อยนะครับนี่คือภาพรวมที่โนรูเข้ามาทำความเสียหายครับ
แล้วหลังจากนี้เราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยยังไงกันต่อคะเพราะเดี๋ยวคงต้องเข้าไปสำรวจความเสียหายแต่คงต้องรอน้ำลดกันก่อนนะอาจจะอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์แต่ว่าแนวทางหลังจากนี้ผู้ที่อยู่ในศูนย์อพยพทั้งหลายหรือว่าอาจจะต้องมีการอพยพเพิ่มเติมหรือไม่นั้นอันนี้เรายังไม่ทราบจะช่วยเหลือยังไงกันต่อคะท่านผู้ว่า
อืมครับ
ครับผมประเมินแล้วนะครับศูนย์พักพิงของอำเภอเมืองเนี่ยแทบไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องย้ายหนีเลยนะครับเพราะว่าระดับเขาค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ระดับที่อำเภอวารินชำราบที่เทศบาลเมืองเนี่ยก็จะมีศูนย์พักพิงอีกสักศูนย์สองศูนย์ซึ่งเป็นศูนย์ไม่ใหญ่นะครับเราก็ต้องขยับหนีออกมา
ค่ะ
อยู่ในที่สูงเพิ่มเติมนะครับซึ่งพี่น้องบางทีเขาก็ขอดูก่อนเพราะว่าเขาอยากอยู่ใกล้บ้านนะครับด้วยความเป็น
อืม
อืม
ห่วงครับแล้วก็มีความเข้าใจนะครับแต่ว่าต้องพยายาม
ครับ
ให้ข้อมูลแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้เขาอย่างเมื่อวานนี้ผมไปเดินที่ บริเวณชุมชนหนึ่งเนี่ยก็พยายามบอกว่าไปเถอะไม่ต้องรอแล้วล่ะเขาบอกกันเดี๋ยวขอรอดูอีกนิดรอดูอีกนิด
อืม
ค่ะ
ครับ
ทำนองนี้ ก็ต้องให้ข้อมูลท่านเหล่านั้นนะครับแล้วก็จะได้ อพยพได้ทันไม่งั้นเดี๋ยวถ้า น้ำมันค่อนข้างขึ้นเร็วนะครับวันหนึ่งประมาณ30 เซนเนี่ยก็ถือว่าเดี๋ยวจะกระทบตอนที่น้ำขึ้นแล้วแล้วจะเคลื่อนย้ายลำบากนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เป็นเรื่องของศูนย์พักพิงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในการดูแลเรื่องของศูนย์พักพิงเนี่ยผมได้กำชับทางหน่วยงานต่างๆนะครับว่าการ
ครับ
ช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
เราต้องเน้นในเรื่องของอันที่หนึ่งเลยเรื่องของการเป็นอยู่นะครับเรื่องของห้องน้ำห้องท่า แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งที่อำนวยความสะดวกเขาเบื้องต้นเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างต่างๆเหล่านี้นะครับห้องน้ำนี่ห้องสุขาเนี่ยผมได้ขอความอนุเคราะห์จากทางมทบ22นะครับในการขอส้วมแบบเป็นเหมือนห้องเหมือนตู้โทรศัพท์นะครับ
ครับ อืมครับผม
เพิ่มเติมซึ่งตอนนี้จัดสรรมาให้แล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะขอเพิ่มจากกองทัพภาคต่อไปถ้าเกิดกรณีที่จะต้องเพิ่มเรื่องศูนย์พักพิงนะครับก็เป็นสาเหตุแล้วก็ในเรื่องของถุงยังชีพครับ
ครับ
<coughs> ก็ได้มีการประสานงานเพราะว่าถุงยังชีพเราเนี่ยมีสามารถ
ครับ
<coughs> จัดหาให้ได้หลายหน่วยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือทางมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นราชประชานุเคราะห์นะครับในภาคเราจะชูปถัมภ์แล้วก็เพื่อนพึ่งพายามยากนะครับแล้วก็แม้กระทั่งงบประมาณฉุกเฉินที่ใช้ในการ ป้องกันภัย แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยนะก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับก็จะเป็นการจัดลำดับการมอบถุงยังชีพเพื่อให้หนึ่งรอบเนี่ยเขาได้นำเอาข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยไปประทังสามารถหุงหาอาหารกินเองได้แล้วก็ อยู่ในช่วงเวลา5วัน7วันแล้วก็แจกจ่ายถุงยังชีพใหม่อีกหนึ่งรอบอะไรทำนองนั้นเพื่อให้ครบเป็นหนึ่งรอบเขาจะได้มีเรื่องของอาหารการกินครบถ้วนนะครับ รวมถึงจังหวัดได้รับความพระมหากรุณาธิคุณในการ ตั้ง โรงครัวพระราชทานนะครับซึ่ง
ค่ะ
วัน เราได้ตั้งมาแล้วนะครับ
ครับ
2จุดด้วยกันที่อำเภอเมืองด้วยอำเภอวารินชำราบด้วยก็ทำอาหารปรุงสุกนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงซึ่ง คงต้องใช้เวลาผมคิดว่าอย่างน้อยจากนี้ไป1เดือนนี้น่าจะต้องมี อยู่กันอย่างนี้ก่อนนะครับจนกว่าน้ำจะลดครับ